วันนี้ทานเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องออกไปเดินซะหน่อยนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้วันเด็ก นี่ค่ะ ก่อนออกไปนะคะ แต่ก็จะต้องทานอาเทรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ อาหารเสริมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่สกัดจากธรรมชาติค่ะ วิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายทั้งหมด 17 ชนิดเลยนะ ปกป้องผิวจากแสงแดดมลภาวะนะคะ ช่วยลดอาการหมองคล้ำด้วย แล้วก็ลดอาการเกิดฝ้าค่ะ กระจุดด่างดำนู่นนี่นั่น อุ้ยฟื้นฟูระดับเซลล์ให้กลับมามีผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบเผาผลาญพลังงาน และไขมันทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะ แบบกล่องอันนี้นะคะ จะช่วยลดรอยหมองคล้ำต่างๆค่ะของเซลล์ ลดความหยาบกร้านของเซลล์ผิวทำให้ดูจางลงนะคะ ลดความเข้มข้นของสีผิวและปัญหาสีผิวไม่เสมอค่ะ ลดสิว ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย ช่วยลดริ้วรอยและช่วยป้องกัน